Oh, nice. I like this one. Oh, here. Wow. We have the old linen world. Hi, Mom. Hi, Tigger. Wanna get out? Okay. Nice. Yeah. Trusting your feet, Tigger. Good job. ตอนนี้ก็กำลังจะ set up tent ที่สำคัญก็คือเราไม่มีที่รอง tent คือเราไม่เคยใช้เว้ยดังนั้นถ้าเกิดเราไม่มีที่รอง tent เนี่ย เราก็ต้องดูว่าพื้นเนี่ยมันมีหินแหลมๆหรือว่ามีเศษแก้วหรืออะไรหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ก็ set up the tent เสร็จแล้ว ตอนแรกกะว่าจะถ่ายวิดีโอให้ดูว่า set up tent ยังไงแล้วก็ทำยังไงบ้าง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ลมแรงมาก กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็ตั้ง tent ไปด้วยเนี่ย เดี๋ยว tent จะปลิวไปกับลมซะก่อน ก็เลยโอเค ตั้ง tent เสร็จ ตอนนี้คือดีมาก คือไม่มีลมแล้ว เข้าไปดูใน tent กัน โอเค ตรงนี้เป็น ที่วางของ Hey Tigger จะปีไหน ก็ tent นี้นอนได้ประมาณ 6 คน ไปให้ดูข้างใน นอนได้6คนแต่ว่าเรามีแค่ 4 คน แล้วก็ น้องหมานอนข้างนอกตรงนี้ ข้างในคือใหญ่มาก และที่สำคัญก็คือยืนแล้วหัวไม่ติดเพดานข้างบน Tigger, hey, can you stand up, please? Okay. Hey. And go lay down, buddy, if you cold. Okay. Be careful, buddy. ตอนนี้ก็ทำกับข้าว ก็มีอันนี้เป็นซี่โครงหมู ซื้อมาแล้วก็อุ่น แล้วก็มีซาลซ่า แล้วก็สลัด โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Devil Garden ตรงนี้เป็น Trailhead ก็คือเป็น ทางเดิน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก Parking Lot ก็ จอดรถตรงนั้นแล้วก็เดินมาได้เลย แล้วก็ ให้ดูทางเดินก็เป็นทางเดินง่าย ๆ แล้วก็ทรายค่อนข้างเยอะแต่วันเนี้ยตอนที่เรามาถึงที่เนี้ยตอนนี้ฝนตก ฝนตกที่เนี่ยมันไม่เหมือนกับฝนตกที่บ้านเรา อย่างเมืองไทยใช่ไหมถ้าฝนตกอะก็คือต้องมีร่มต้องอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยเหมือนเวลามันขึ้นว่าฝนตกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับประมาณฝนตกปล่อยๆน้อยกว่าปล่อยๆบ้านเราอีก ก็คือเนี่ย เดินได้ แล้วก็ที่นี่ก็เอาน้องหมาเข้ามาได้ด้วย จุดแรกที่เรามาถึงก็ what they call again babe?
A wash.
A wash ก็คือเป็นเหมือนกับเวลาถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นทางเดินน้ำถ้าเกิดฝนตกหนักๆอ่ะก็คือให้รีบออกไปจากทางเดินน้ำอย่างเงี้ยเพราะว่าค่อนข้างอันตราย จริงๆ วันนี้เราตั้งใจจะไปที่ Slot Canyon เพื่อความปลอดภัยเราก็เลยไม่ไป เพราะว่าถ้าเกิดเราไป Slot Canyon เนี่ยบางทีแค่ 5 นาที 10 นาทีอะน้ำมันมาเหมือนน้ำป่า แล้วเราอยู่ในเป็นทางเดินน้ำแคบๆเป็นหุบเขาอะมันออกไปยากใช่ไหมเขาเลยบอกว่าถ้าอากาศไม่ดีมีฝนตกพยายามอย่าไปที่ Slot Canyon ตอนนี้ก็ฝนตกปนกับหิมะ ตอนนี้ต้องเอาเลนส์ไฟใส่ตรง backpack เพราะว่าฝนเริ่มตกเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วก็ปนกับหิมะ คือตอนนี้คือน้องสามารถทนอากาศหนาวได้เพราะว่าเตรียมตัวมาพร้อม แต่ว่าถ้าเกิดเปียกเนี่ยก็คือน้องอาจจะน่าจะหนาว
Dad, I found a perfect rock.
It's really tiny one.
You know what that is?
A seed.
Seed.
Back to the hill.
Hoodoo.
ผู้ดูที่นี่ก็คือมีหินแปลกๆเยอะมาก แล้วก็ที่อ่านรีวิวมาคือที่เนี่ยถ้าอากาศดีๆเหมาะที่จะพาเด็กมาเล่นมากๆ คือเด็กเนี่ยสามารถอยู่ที่เนี่ยเล่นได้ทั้งวันเลย แล้วก็อย่างที่เห็นให้ดู ก็คือพื้นเป็นทรายเยอะมากคือเด็กๆมาน่าจะสนุกมากเลย Nice here. โอเค อีกหนึ่งข้อเวลาเราไปที่ไหนก็ตาม watch your step ก็คือดูด้วยว่าเราเหยียบอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทางเดินไม่เสมอนะค่อนข้างชัน Oh my goodness. You think you can go there? Oh wow. Oh nice. I like this one. อย่างที่บอกที่เนี่ยมันเหมือนกับสนามเด็กเล่นของเด็กเลย Wow. Wanna go there? เข้าไปข้างในกัน โอ้ Here. Wow. We have the old little world.
Just need a campfire and an umbrella. We brought our big umbrella from home.
Huh?
We had the big umbrella from home and a campfire.
No, we don't have the big umbrella there.
I said we need it.
Did you bring the umbrella?
No.
No.
But I knew it wouldn't be hot enough.
<laughs> คือที่นี่คือดีมาก คือแบบมันมีแบบหลืบ มีช่อง มีรูเยอะมาก คือสามารถอยู่ได้ทั้งวันโดยที่แบบว่าเราเดินในสถานที่ที่ไม่ซ้ำเลย That's one, I think that's one they have some hole there you can go and popping up on another side too.
Out, but I don't want to take him in the low bridge. I'm going to go this way.
โอเค ตอนนี้เราจะไปดูว่าถ้าเราเดินไปตรงเนี้ยจะมีรูให้เราออกไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้เดินเข้ามาเห็นแวบๆว่ามันมีรูอยู่ Wow, can you go? Can you go on small hole there?
I think I can fit through there.
<laughs>
We can't fit here.
Tigger, can you go on that small hole there? You see this small hole? Come on.
I'm trying.
Oh, good. You think you can go there?
Yeah, just make sure I'm cleared with Nathan.
Okay.
All right, you good?
Good.
Yeah, good.
He good?
Good.
Good.
But now,
<laughs> Tigger, you have to wash him for that. Tell that.
is he all right?
Just only the top part,
Yeah.
Okay.
the roof, the rain fry.
Here we go.
Okay.
Good job, we made it through.
Oh my goodness. Don't fall down.
Shadows, come. Shadows. Shadows, come.
Really fun here.
Stop. Stop.
Stop. Good boy.
Good.
Tigger wanna go on that hole. เดี๋ยวไปดูทิกเกอร์โผล่มาจากรูอีกฝั่งหนึ่ง ก็อย่างที่บอก Watch for the step.
Hey. Hey. Go.
Oh, can see another guy. Shadow. Hold on, Tigger.
Hi, Mom.
Hi, Tigger. Wanna get out? Okay.
No problem.
Nice.
Come on.
Are you having fun?
Yeah, this is very dangerous.
Are you sure? Why?
Don't go under it.
Okay. Okay. Oh, be careful, Dan. <laughs> No, Daniel. Tigger. You like the rock, Mason? เสียดายที่วันนี้อากาศมันหนาว ถ้าอากาศไม่หนาวน่าจะสนุกกว่านี้ อย่างที่เราเห็นมันก็คือเป็น bridge แดนกับทิกเกอร์กำลังหาทางขึ้นไปข้างบนอยู่ Oh, you're there already. Here.
You because
Be careful. You wanna come out, Tigger?
come on, Peter, come on. Careful, dude. Don't do running and jumping with the slick. If it was dry, it'd be no problem, but.
Yeah, trusting your feet, Tigger. Good job. Oh, you like the sand, huh? You like eating it. You like eating it then? Ah, you find some more rock to eat? Yummy? I do not think so, buddy.
Hey Tigger, how you get in there?
And I'm stuck. Help.
No, how you get in there?
From the other side.
On another side?
Yes, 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 yes.
Okay, I will go there on another side then. Hi, Tigger.
Hi.
You having fun there?
Uh-huh.
This is a nice shelter for you, Tigger.
Mm-hmm.
Did it connect with another trail?
No, I'm pretty sure I came down that hole, and I had to slide off of a little rock, but I'm not sure if it's the same
Right here.
Okay,
spot or not.
that's a different one then. Oh, it's wet right now. Oh, nice.
Ah, who's that crazy guy? Who's that crazy guy?
Shadow, you just go around, buddy, Shadow.
Come here, Shadows.
You're on the leash.